เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการอปมชคุยข่าว ดำเนินรายการโดยร้อยตรีพงศักดิ์พารา
นครนายก มรดก ล้ำค่า มายงชิดมาปรางลือชา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ขอนำท่านผู้ฟังเข้ามาสู่รายการอปมช.คุยข่าว รายการนี้พบกับท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวัน นะครับใน เวลาเดียวกันนี้และทางสถานีวิทยุแห่งนี้ นำเสนอโดยนะครับทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับชมรมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดนครนายก โดยคุณวิไลวรรณพัฒทับทิมทอง นะครับแล้วก็ทีมข่าวของเรานะครับในจังหวัดนครนายก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ ปั๊มน้ำมันเชลบ้านห้วยโรงห้างหุ้นส่วนจำกัด UP Power Station ปั๊มน้ำมันเชลเติมน้ำมันคุณภาพที่ปั๊มน้ำมันเชลบ้านห้วยโรงโดยคุณอุทัยทองเดชประธานชมรมชาวใต้จังหวัดนครนายกผู้จัดการ ขอขอบคุณนะครับไปถึง ร้านอาหารครัวคุณรัฐ กุ้งสดสดปลาเป็นๆเมนูเด็ดริมแม่น้ำนครนายกตำบลท่าทรายจังหวัดนครนายกบริหารงานโดยนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวนครนายก และต้องขอขอบคุณโรงแรมบ้านสวนทิพย์รีสอร์ทตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยเจ๊น้อยจันทราพร ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับในช่วงเทศกาล ที่ผ่านมานะครับเราก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับในยามที่คนไทยได้รับความเดือดร้อนในยามที่คนไทยมีความสุขนะครับหน่วยงานต่างๆก็ไม่ได้ทอดทิ้งไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ที่จังหวัดนครนายกครับ คณะนายกมูลนิธิโครงการ สานใจไทยสู่ใจใต้นะครับพร้อมคณะเดินทางมาเยี่ยมเยียนครอบครัวอุปถัมภ์15 ครัวเรือน และเยาวชนที่ร่วมโครงการอยู่ในจำนวน 30 คน นะครับ เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 ครับ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนะครับในฐานะที่ท่านเป็นนายกมูลนิธิสายใจไทยสู่ใจใต้ เป็นประธานนำคณะกรรมการมูลนิธิลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวอุปถัมภ์จำนวน 15 ครัวเรือน นะครับในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก โดยมีนายชานนท์ วสิกะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ปลัดจังหวัดนครนายกนะครับ และก็หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรอง ครอบครัวอุปถัมภ์และเยาวชนภายในงานนี้อย่างพร้อมเพรียง ได้มีผู้แทนนะครับครอบครัวอุปถัมภ์ได้กล่าวความรู้สึก ในการที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้ จากนั้นผู้แทนเยาวชนก็ได้กล่าวถึงความรู้สึกถึงการที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวอุปถัมภ์ นะครับ มีความสุขมากนะครับ ถึงแม้จะมีเวลาน้อย นะครับ แต่ทุกคนก็ไม่เคยรังเกียจ พร้อมกับการดูแลและแนะนำในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ให้กับเยาวชน นะครับ นอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่จะทำให้ เยาวชนและครอบครัวของเรานั้นได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี จากนั้นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนะครับ ในฐานะที่เป็นนายกมูลนิธิโครงการ ได้กล่าวขอบคุณครอบครัวอุปถัมภ์และให้โอวาทแก่เยาวชน พร้อมทั้งมอบของที่ระลึกให้กับครอบครัวอุปถัมภ์ นะครับ 15 ครอบครัวและพี่น้องเยาวชนอีก 30 คน นายชานนท์ วสิกะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะครับ ได้มอบใบประกาศขอบคุณครอบครัวอุปถัมภ์และร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารร่วมกันท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่น นะครับ คละเคล้ากับเสียงเพลงเสียงดนตรีนะครับ ที่สร้างสีสันให้กับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างดี นี่คือบรรยากาศแห่งความสุขของครอบครัวอุปถัมภ์และเยาวชนที่ร่วมงานในครั้งนี้ ทีมงานโครงการอปมช.คุยข่าว สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด และ ชมรมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดนครนายก ทีมข่าวของจังหวัดนครนายก ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ได้มีโอกาสได้ติดตามข่าวดีๆที่มีคุณภาพ ข่าวดีที่มีประโยชน์กับทางรายการในวันนี้ วันนี้เวลาหมดครับ เราลากันไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา